วันนี้เรา มานำเสนอ ครับ ต่อจากเทปที่แล้ว ครับ เป็น มาร์ชชิ่งเมโลโฟน Wisdom นะครับ ครับ เรามาฟังเสียงดูก่อนนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงครับ ครับ ครับ เสียงแตกเหมือนแทมเป็ตนะครับ ก็เสียงใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้ครับ สนใจก็เข้ามาแวะชมที่ร้านนะครับ ร้านเรามี2สาขานะครับ สาขาที่1นะครับ สุทธิสาซอยอินทมรักษ์30 แล้วก็สาขาที่2อยู่บางนานะครับ อยู่รามคำแหง2นะครับ รามคำแหง2บางนาครับ อยู่ เลยทางเข้าหมู่บ้านนุกูลมานะครับ ไม่ไกลมากนะครับ จะเป็นทางเข้าซอยครับ ร้านจะอยู่ในซอยครับ สาขาบางนาเปิดจันทร์ถึงเสาร์แล้วนะครับ หยุดวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากครับ